ปัญหาของผู้จัดการฝ่ายการตลาดคือไม่อยากทำงานนี้เลย อยากใช้กล้องวิดีโอแต่บริษัทจ้างคนถ่ายกล้องวิดีโอไว้แล้วจ้างก่อนตัวเองมาเขียนใบสมัครงานผู้จัดการฝ่ายการตลาดจึงต้องมีผลงานถ่ายทำให้ได้เพราะผลงานแสดงถึงศักยภาพว่าควรส่งเสริมให้ไปกำกับหนังฉายโรงนี่ไม่ใช่บริษัทสร้างหนังแผ่นโดยตรงแต่หากินใกล้เคียงกันเมื่อเก่าก่อนสร้างหนังแผ่นเป็นปีๆเจ๊งไม่เป็นท่าแล้วกระแสหนังแผ่นก็กลับมาอีกวัฏจักรธุรกิจมีว่าทุกอย่างมีขึ้นแล้วมันก็ตกหายไปสักพักจนคนลืมกระแสก็กลับมาใหม่แล้วใครต่อใครก็แห่กันมาทำจนเจ๊งเจ๊งท่วนทั่วทุกตัวคนบริษัทมีความรู้สึกว่ากระแสหนังแผ่นจะกลับมาอีกครั้งประกาศสร้างหนังแผ่นทุนสูงมากตัดหน้าคนอื่นเพราะตัวขายดารานำหญิงของเรื่องกำลังเป็นข่าวอื้อฉาวว่าโชว์นมจูบแฟนฝรั่งโชว์นักท่องเที่ยวเจาะจงกาลเทศะให้กลายเป็นข่าวดังเป็นข่าวโดนด่าย่อมดีกว่าไม่เป็นข่าวอย่าได้สับสนสัจธรรมนี้เพราะนี่วงการบันเทิงทุกดาราต่างกลัวเป็นที่สุดตรงที่ดาราไม่เป็นข่าวคือดาราไม่มีใครจ้างหนังแผ่นทุนทะยานฟ้าถ่ายเร็วจบเร็วปั๊มแผ่นออกขายเร็วทุกอย่างเร็วไปหมดใช้จังหวะดารานำหญิงกำลังโดนกระหน่ำดับภาพโปสเตอร์หนังแผ่นดารานำหญิงไม่ใส่อะไรเลยปกหนังแผ่นเป็นรูปนางเอกแก้ผ้าลงทุนยิงโฆษณาทีวีหมดเงินไปสองล้านจนทีวีทำข้อตกลงว่าถ้าคุณซื้อสปอตโฆษณาช่องเราห้าวันเราทำข่าวเจาะใส่ช่วงข่าวบันเทิงสามวันติดต่อกันแถมด้วยงานเปิดตัวหนังแผ่นเรื่องนี้จัดในห้างตอนบ่ายนัดเราส่งนักข่าวไปทำข่าวออกอากาศช่วงข่าวบันเทิงคืนนั้นใกล้ว่าจะเป็นการถ่ายทอดสดงานเปิดตัวหนังแผ่นองค์ประกอบการตลาดดีหมดทุกข่าวเชิญชวนให้คนอยากดูนางเอกคนนี้แก้ผ้าจินตนาการไปไกลกว่าโปสเตอร์ตั้งเยอะยอดขาย แปดแสน แผ่นคือความสำเร็จเหนือความคาดหมายของบริษัทจะเรียกว่านี่คือยอดขายสูงสุดของหนังที่สร้างขึ้นมาเพื่อลงแผ่นผู้จัดการฝ่ายการตลาดไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในความสำเร็จนี้ผู้กำกับหอบโครงการนี้มาขายเจ้าของบริษัททำกันแค่สองคนรู้กันแค่สองคนไม่มีส่วนใดเกี่ยวข้องกับผู้จัดการฝ่ายการตลาดแผนโปรโมทการทุ่มเงินโฆษณาทีวีคิดก่อนที่เจ้าของบริษัทจะเคาะราคาค่าถ่ายทำซะอีกผู้กำกับรู้ไปหมดทุกอย่างแผนการขายถูกไตร่ตรองเล่าอย่างระมัดระวังถ้อยคำก่อนเล่าเนื้อเรื่องความยาวสามประโยคไซโคว่าเราต้องให้คนซื้อเชื่อว่าฉากเลิฟซีนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าโป๊มากกว่าหนังทุกเรื่องที่เคยถ่ายกันมาเห็นนมกันจะจะไปเลยหนังแผ่นเรื่องที่สองผู้จัดการฝ่ายการตลาดก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่มารับรู้ในฐานะพยานเท่านั้นเองตอนนั้นหนังผีที่มีอยู่ในตลาดใช้นิ้วมือนับกันได้ยอดขายพอจะไปได้ไม่ถึงขั้นบาดเจ็บหลังจากนั้นผู้จัดการฝ่ายการตลาดกระโดดเข้าใส่เต็มตัวทุกอย่างต้องผ่านตาตัวเองหมดมีบางคนตั้งข้อสังเกตว่าผู้จัดการฝ่ายการตลาดไปหาโครงการมาใส่บริษัทเท่าที่ผ่านมาเหล่าผู้กำกับคนนอกเอาโครงการมาเสนอขายบริษัทเหล่าผู้กำกับคนนอกเอาโครงการหนังแผ่นมาขายบริษัททุกอาทิตย์หนังเป็นร้อยเรื่องผู้กำกับหลายสิบคนแต่โครงการเหล่านั้นไม่ซื้อมีแต่โครงการที่ผู้จัดการฝ่ายการตลาดเขียนขึ้นมาเท่านั้นที่ลงทุนสร้างแล้วก็เกิดเรื่องประหลาดมหัศจรรย์ครั้งแรกขึ้นในโลกโปสเตอร์ขายหนังแผ่นลงชื่อและตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาดเข้าไปด้วยเหตุประหลาดประหลาดแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนรับรองได้หนังแผ่นเรื่องแรกกำไรครั้งประวัติศาสตร์ของวงการหนังแผ่นเรื่องที่สองไม่บาดเจ็บแต่เรื่องหลังจากนั้นใช้หนึ่งในดาราเด็กแฟนฉัน แม่ดาราเด็กเรียกค่าตัวเป็นรายวันวันละสองแสนยอมกัดฟันจ่ายคำรับประกันจากแม่ดาราเด็กนี้ว่าลูกชายสุดจะฮอตจบจากหนังแผ่นเรื่องนี้ละครทีวีจองตัวตลอดเจ็ดวันนั่นเป็นแค่ราคาคุยทะลุจักรวาลความจริงในยามขายหนังแผ่นก็คือบาดเจ็บสาหัสสากรรจ์ยอดขายแค่หลักร้อยเป็นอันว่าบริษัทรู้จักคำว่านิวโลกันสถิตดาราเด็กไม่มีละครทีวีแค่ดังจากหนังเรื่องเดียวความจริงก็คือนี่ไม่ใช่การกลับมาระลอกใหม่ของหนังแผ่นนักธุรกิจเหล่าผู้เหลือกินเหลือใช้ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรมาเจอคนวงการบันเทิงผู้ไม่มีงานทำจะทำหนังโรงก็ไม่ไหวลงทุนแพงเกินไปไม่มีใครมาเสี่ยงด้วยเอาหนังแผ่นก็แล้วกันลงทุนถูกสุดพอมีผู้ลงทุนหลายเจ้าทุกเจ้าลงทุนไม่อั้นจ้างหนังสือพิมพ์เขียนข่าวยอมจ่ายทุกอย่างเพื่อให้ตกเป็นข่าวทุกรายถือเงินกันมาเยอะและเยอะมากพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือพอมีเงินทุ่มลงไปในสื่อตัวสื่อสร้างภาพลวงตาขึ้นมาว่ากระแสหนังแผ่นกลับมาแล้วคราวนี้เศรษฐีเงินหนายังเลใจอยู่กลัวพลาดตกจังหวะความร่ำรวยนี้เงินก้อนมหึมาถาโถมเข้าใส่ไม่ใช่แค่เงินไทยเงินไต้หวันก็มีเงินธุรกิจมืดก็มาสื่อยิ่งฟันกำไรมากขึ้นไปอีกประโคมข่าวจนไปกันใหญ่ภาพพจน์หนังแผ่นระเบิดตูมตามเหมือนจุดพลุวันเฉลิมเล่นกันเป็นร้อยเป็นพันนัดความจริงคือคนไม่ซื้อหนังแผ่นก็ยังไม่ซื้อหนังแผ่นอยู่นั่นและทุกอย่างยังไม่เปลี่ยนแปลงหนังแผ่นขายได้คือหนังโรงที่ทำเงินก็มีแค่นั้นเองหนังโรงเจ๊งตอนฉายโรงตอนทำเป็นหนังแผ่นยิ่งย่อยยับแต่บริษัทหนังแผ่นโกหกเรื่องนี้หน้าที่โกหกเป็นของผู้จัดการฝ่ายการตลาดทุกบริษัทหนังแผ่นสร้างเพื่อเป็นหนังแผ่นแล้วขายได้มีอยู่ประเภทเดียวเท่านั้นนางเอกคนดังต้องแก้ผ้าคนซื้อเพื่อดูนางเอกคนดังแก้ผ้าแล้วคนซื้อก็พากันผิดหวังไม่มีนางเอกคนดังมาแก้ผ้าให้เห็นไอ้มาแก้ผ้าให้เห็นเป็นนางเอกก็จริงแต่ไม่ดังใครก็ไม่รู้ไม่อยากดูพอคนซื้อผิดหวังตลาดหนังแผ่นวายวอดทันทีไม่ว่าเงินมากมายมหาศาลสักปานใดทุ่มใส่หนังแผ่นแต่ไม่มีคนซื้อทุกอย่างก็จบอย่างเร็วทุกสื่อไม่เอ่ยถึงเพราะหนังแผ่นหมดเงินจ้างให้สื่อเขียนข่าวภาพลวงตาหายวับไปกับตาตอนนี้เองความจริงที่ว่าตั้งแต่ต้นก็ไม่มีคนซื้อหนังแผ่นอยู่แล้วมากองต่อหน้าต่อตากันอีกครั้งจะยอมเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจเงินหมดแล้วฝ่ายผลิตของบริษัทไม่มาได้โอกาสครั้งแรกที่ผู้จัดการฝ่ายการตลาดคุมกองถ่ายใหญ่ขนาดนี้กล้องถ่ายวิดีโอสามตัวพร้อมสวิตชิ่งไฟ สองพัน วัตต์ครบชุดพร้อมรถปั่นไฟหนึ่งคันทีมกล้องสิบชีวิตทีมไฟสิบชีวิตแล้วยังมีผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดคนนำทางรวมเบ็ดเสร็จแล้วทีมงาน ยี่สิบห้า ชีวิตค่าเช่ากล้องค่าเช่าไฟค่าโรงแรมที่พักค่าอาหารเงินจ่ายออกไปวันละแสนบาทฝ่ายผลิตของบริษัทไม่มารู้มาเห็นงานราคาวันละแสนนี้งานนี้ผู้จัดการฝ่ายการตลาดงุบงิบทำกับเจ้าของบริษัทแค่สองคนทั้งบริษัทรู้กันอยู่แค่สองคนให้อ้ายฝ่ายผลิตมารู้ไม่ได้ถ้าเกิดงานออกมาดีเดี๋ยวมาแย่งความดีความชอบแต่ถ้างานออกมาเละมันจะเอาแต่แหกปากด่าทีใครก็ทีมันงานของอ้ายฝ่ายผลิตโทษทีไม่ต้องดูก็บอกได้เลยว่าเลวสุดๆเหี้ยล้วนๆดังนั้นงานที่ฝ่ายการตลาดไปถ่ายมามันต้องเอาคืนเด็ดๆเอาอคติครอบตาขังหมาทั้งฝูงไว้ในปากโดยไม่ต้องดูมันก็ต้องเกริ่นนำแบบว่า เอาส้นตีนทำหรือ ดวงอาทิตย์ตกพระจันทร์ขึ้นถึงเวลาผีออกมาแล้ว ตลาดหนังแผ่นเหลือทางรอดอยู่ไม่เท่าไหร่ลองเสี่ยงกับหนังผีแม้ว่าหนังผีมีนางเอกแก้ผ้าออดขายไม่ไปแล้ว คนซื้อโดนหลอกมาเยอะคงแค้นฝังใจผูกใจเจ็บไปอีกหลายปี แต่บนแผงขายมีหนังผีอยู่น้อย ความหวังครั้งสุดท้ายของบริษัทหนังแผ่น ผู้จัดการฝ่ายการตลาดใช้จิตวิทยาขั้นสูงกับเจ้าของบริษัทว่า เราต้องแสวงหาความแตกต่าง เราเคยทำอะไรประหลาดประหลาดมาแล้ว จัดงานขายหนังหมอลำในร้านขายเครื่องเขียนของพวกไฮโซ เราทำสำเร็จแล้วในการยกหนังแผ่นหมอลำเข้าไปในสังคมไฮโซ เราได้ภาพพจน์ดีมากๆกับหนังแผ่นหมอลำแม้ยังไม่มีผลกับยอดขาย แต่ในระยะยาวภาพพจน์บริษัทไปประทับอยู่ในสังคมไฮโซมีค่ามากกว่ายอดขายแค่ประเดี๋ยวประดาว เราต้องการตลาดมั่นคงยืนยาว เราก้าวขั้นที่หนึ่งไปแล้ว ต้องตามด้วยขั้นที่สอง คนนำทางมั่นใจว่าคืนนี้ตนจะได้เงินค่าแรง หนึ่งหมื่น บาท อุตส่าห์ลงทุนซื้อรองเท้าใหม่ เสื้อใหม่กางเกงใหม่ ซื้อตั๋วรถทัวร์แพงซะด้วย เพื่อไปบอกบริษัทหนังแผ่นว่ามีผีเปรตอยู่ในป่าช้าทิ้งร้าง คนนำทางฝันกลางดึกหวานหยดจนเลี่ยนว่า จะเอาเงินหนึ่งหมื่นไปซื้อหวยใต้ดิน ได้สักสามเดือน คนเราเกิดมาต้องรู้จักใช้เงินลงทุนให้เป็นลงทุนอย่างฉลาดฉลาด ไม่ใช่ลงทุนอย่างควายควายคิดดูแล้ว กันซื้อสามตัวบนเกิดถูกขึ้นมา ชาตินี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกันอีก กล้องสามตัวพร้อมสวิตชิ่งทีมงานสิบชีวิตพร้อมถ่ายทีมไฟหันหลอดไฟ สองพัน วัตต์ไปยังป่าช้าทิ้งร้าง พร้อมจะเปิดไฟตั้งนานแล้ว ทีมไฟทั้งสิบชีวิตมองเข้าไปในความมืดของป่าช้าทิ้งร้าง เปรตปรากฏตัวเมื่อไหร่ เปิดหลอดไฟส่องแสงสว่างเป็นหมื่นวัตต์ เปิดก่อนเห็นเปรตไม่ได้เดี๋ยว เปรตตกใจล่องหนหายตัวไป ผู้จัดการฝ่ายการตลาดกับผู้ช่วยขว้างจินตนาการออกไปไกลเนี่ย เป็นอุบัติการณ์ครั้งสำคัญครั้งแรกของโลกที่กล้องถ่ายวิดีโอบันทึกภาพเปรตไว้ได้ หนังสือพิมพ์ต้องลงข่าวตนทีวีต้องสัมภาษณ์ตนครั้งแรกของโลกที่คุณได้เห็นเปรตตัวจริง เสียงจริง ในหนังแผ่น โห อัจฉริยะการตลาดคนนี้ทำได้ยังไง หลังจากนั้นยอดขายหนังแผ่นเปรตตัวจริง เสียงจริงก็จะถล่มทลายสร้างสถิติใหม่ แล้วไอ้ฝ่ายผลิตทำเป็นแต่งานเลวสุดๆเหี้ยล้วนๆก็จะหมดอำนาจในบริษัท ผู้จัดการฝ่ายการตลาดจินตนาการเห็นวันฟ้าสีทองผ่องอำไพอำนาจของฝ่ายผลิตทั้งหมดเป็นของตน ก้าวต่อไปคือกำกับหนังฉายโรง ความผิดพลาดเกิดขึ้นน่าจะตั้งนานแล้ว เลยเที่ยงคืนล่วงเข้าวันใหม่ เปรตก็ยังไม่ปรากฏกายให้เห็น คนนำทางเลิกฝันหวานกับการเอาเงินหมื่นไปซื้อหวยใต้ดิน ความเงียบของป่าช้าทิ้งร้างยังคงเป็นความเงียบของป่าช้าทิ้งร้างยืนยันว่ายังคงเป็นความเงียบของป่าช้าทิ้งร้าง ไม่จำเป็นที่สิบชีวิตทีมไฟปล่อยให้อะไรหลุดออกจากปาก เปิดหลอดไฟหรือไม่ได้เปิดหลอดไฟยังไงพวกตนก็ได้เบี้ยเลี้ยงรายวันตามปกติเจ้าของบริษัทคิดค่าเช่าไฟตั้งแต่แล่นรถออกมาจากบริษัท เปิดหลอดไฟหรือไม่เปิดหลอดไฟไม่ใช่ประเด็นทันทีที่อุปกรณ์ทุกอย่างออกจากบริษัทค่าเช่าคิดตั้งแต่นาทีนั้น คนจ่ายเงินค่าเช่าจะได้งานหรือไม่ได้งานไม่ใช่ ประเด็นความสำคัญมีแค่วันนี้บริษัทได้ค่าเช่าทีมงานทุกชีวิตได้เบี้ยเลี้ยงรายวัน ทีมกล้องทั้งสิบชีวิตก็อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน กล้องไม่ได้ถ่ายอะไรกลับไปพร้อมเทปเปล่า ไม่ใช่ความรับผิดชอบทีมกล้อง คนจ้างจ่ายเงินสดให้เป็นรายวัน การกลับไปมือเปล่าไม่ได้งานเป็นเรื่องของคนจ้างเสี่ยงดวงเอาเองคนนำทางไม่สามารถสู้หน้าใครได้ได้แต่จ้องมองเข้าไปในความเงียบของป่าช้าทิ้งร้างลงทุนใหม่เสื้อใหม่กางเกงใหม่แล้วยังค่าตั๋วรถทัวร์อีกอีกคราวนี้ขาดทุนบ่นปี้แถมขายขี้หน้าอีกต่างหากเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่ใช่สาระสำคัญความเงียบของป่าช้าทิ้งร้างไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรให้เห็นให้ตกกระจายผู้จัดการฝ่ายการตลาดนั่งเงียบสอดสายสายตามองหาผีเปรตให้เจอขอแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองไม่ได้มากไม่ได้ไม่อะไรเลยผู้จัดการฝ่ายการตลาดไม่ยอมคิดว่าคนนำทางตอแหลค่าเช่ากล้องค่าเช่าไฟค่าโรงแรมค่ากินหมดแน่นอนแล้วหนึ่งแสนเมื่อเงินหายไปหนึ่งแสนคำตอแหลย่อมไม่อยู่ในประเด็นดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นคาต้าทั้งยี่สิบห้าชีวิตอย่าว่าแต่เปรตเลยแม้แต่แมวสักตัวก็ไม่มาเดินสะบัดก้นให้เห็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดบอกตัวเองใช้จิตวิทยากับตัวเองอย่ายอมให้ตัวเองอยู่ในอารมณ์อยากฆ่าคนเงินหายไปแล้วหนึ่งแสนถึงจะมีคนตายเงินหนึ่งแสนก็ไม่กลับคืนมาตอนนี้ต้องคิดอยู่อย่างเดียวรั้งทีมไฟทีมกล้องให้ยอมอยู่เงินแสนต้องไม่หายไปเฉยๆยังไงก็ต้องถ่ายเปรตให้ได้ไม่มีเปรตก็กลับบริษัทไม่ได้แต่ละวันเงินหนึ่งแสนหายไปจะรับผิดชอบยังไงเป็นไปไม่ได้ที่จะรักษาตำแหน่งเอาไว้ไอ้เฮียทำเป็นแต่งานเลวสุดๆเฮียล้วนๆรอกระโดดกระทืบซ้ำอยู่แล้วมันเป็นสัตว์ในร่างมนุษย์ด้วยว่ามันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่เกิดทุกคนมาเพื่อเงินทุกคนเลยไม่มีปัญหาในการอยู่ต่อเพื่อเงินค่าเช่าทุกอย่างอัตราเดิมไม่มีการลดราคาเพื่อมิตรภาพเพื่อสัญญาว่าจ้างระยะยาวสัญญาว่าจ้างงานหน้าไม่ว่าผู้จัดการฝ่ายการตลาดจะใช้จิตวิทยาขั้นไหนคำพูดหวานเลี่ยนสักปานใดค่าเช่าก็ยังเป็นค่าเช่าค่าเช่าไม่มีราคามิตรภาพค่าเช่ายังราคาเดิมดวงอาทิตย์ตกอีกครั้งดวงจันทร์ขึ้นอีกคราค่าใช้จ่ายแสนที่สองยังไงก็ต้องจ่ายออกไปเพราะนี่เป็นธุรกิจทุกคนทำเพื่อเงินผู้จัดการฝ่ายการตลาดจ้างทีมงานทุกคนมาถ่ายเปรตที่นี่ก็เพื่อเงินคนนำทางหายไปทั้งวันกลับมาตอนกลางคืน พร้อมกับตาแก่หนึ่งคนหมอผีผู้ไม่เคยอยู่ในความคิดใครเลยกลับกลายเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดตาแก่หมอผีไม่ยอมเสียเวลารอถึงเที่ยงคืนเวลาปรากฏตัวของเปรตจัดแจงตั้งประรำพิธีปูผ้าขาวปักเสาโยงสายสิญจน์ทั้งสี่มุมตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนอื่นดูไม่ออกหรอกว่าอ้ายก้อนดำๆนี่คืออะไรเอาเป็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรอันนี้เราไม่ต้องพูดกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันไม่เคยอยู่ในความคิดใครสักคนกลับกลายเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดเทียนจุดธูปใช่ธูปหนึ่งกำมือกำใหญ่มากไหนใครเป็นโต้โผใหญ่งานนี้มาเลยตรงนี้มาทำพิธีเดี๋ยวนี้เลยขณะเวลานี้ผู้จัดการฝ่ายการตลาดหน้ามืดเลือดเข้าตาทะลักนองพื้นไปแล้วเงินแสนที่สองหายวับไปกับตาเห็นเห็นหมอผีเรียกปุ๊บรีบวิ่งตูดแป้นเข้าไปหาตรงวินาทีนั้นสั่งมาเลยสั่งให้ทำอะไรทำได้หมดทุกอย่างไม่ใช่ผู้จัดการฝ่ายการตลาดหรอกที่พูดเงินแสนที่สองอันหายไปพูดมันขยับปากผู้จัดการฝ่ายการตลาดให้เสียงทะลักออกมาเงินสองแสนอันชิบหายไปไม่ปราณีใครอยู่แล้วหมอผีแก่ๆกำธูปในมือบริกรรมคาถาผู้จัดการฝ่ายการตลาดกำธูปในมือว่าคาถาแม้ออกเสียงยากชิบหาย ตามหลังหมอผีแก่ๆไปติดๆหมอผีรอบคอบไว้ก่อนหรือใช้จิตวิทยาขั้นสูงก็ไม่รู้ล่ะเจ้าของงานร่ายคาถาเรียกผีเปรตด้วยตัวเองให้รู้กันสิว่าคนอยากเจอผีเปรตว่าคาถาด้วยตัวเองยังจะมีปัญหาขัดข้องทางเทคนิคอะไรอีกรถปั่นไฟรอจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังหลอดไฟ สองพัน วัตต์ให้ทุกหลอดส่องแสงไปยังป่าช้าทิ้งร้างกล้องถ่ายวิดีโอสามตัวส่งสัญญาณภาพไปตามสายไตรแอดเครื่องบันทึกเทปพร้อมอัดภาพผู้กำกับรายการจ้องมองจอภาพสามจอจากกล้องถ่ายวิดีโอทั้งสามตัวในทางเทคนิคแล้วยังไม่มีปัญหาขัดข้องทางเทคนิคถ้าเปรตปรากฏตัวหลอดไฟ สองพัน วัตต์ทุกหลอดเปิดสว่างพรึบอัดแสงเข้าใส่เปรตราวกับจะเปลี่ยนกลางคืนให้กลายเป็นกลางวันกล้องวิดีโอตัวแรกถ่ายภาพระยะไกลเห็นทิวทัศน์บรรยากาศป่าช้าทิ้งร้างมีเปรตอยู่ตรงกลางกล้องวิดีโอตัวที่สองถ่ายภาพระยะปานกลางเห็นตั้งแต่หัวเปรตลงมาถึงเอวเปรตคาดการวางแผนตั้งแต่ตอนขายงานกับเจ้าของบริษัทความเชื่อน่าจะเป็นจริง เราจะเห็นมือโตเท่าใบลานของเปรต กล้องตัวที่สองต้องเน้นตรงนี้กล้องวิดีโอตัวที่สามถ่ายระยะใกล้เจาะเฉพาะหน้าเปรตถ้าเปรตแสดงอารมณ์ได้โดยไม่มีปัญหากับปากเล็กเท่ารูเข็มกล้องตัวนี้ถ่ายทอดอารมณ์เปรตออกมาให้เห็นในระยะกระชั้นชิดชนิดอารมณ์เปรตล้นทะลักจอภาพเห็นให้เต็มอิ่มในอารมณ์คนดูเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ยี่สิบห้า ชีวิตเข้าประจำหน้าที่รอให้เปรตปรากฏกายออกมาแสงไฟสว่างพรึบบันทึกภาพเปรตทั้งสามขนาดภาพไว้ให้ครบแล้วยอดขายหนังแผ่นเปรตผีเปรตตัวจริงเสียงจริงของแท้ไม่มีเทคนิคพิเศษไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่ใช้ลวดสลิงจะถล่มทลายทุกยอดขายของหนังแผ่นการบริกรรมคาถาเริ่มตอนสองทุ่มกว่าล่วงเลยมาจนถึงห้าทุ่มไม่มีการหยุดพักไม่มีดื่มน้ำปัสสาวะไม่มีขยับท่านั่งไม่มีการแพ้พ่ายแก่ความเมื่อยล้าในกล้ามเนื้อลดมือกระพุ่มพนมไม่มีหยุดปล่อยถ้อยคำทาทาออกจากปากไม่มีเว้นว่างช่องจังหวะในการเพ่งกสิณรวบรวมลมปราณทุกมัดกล้ามทุกรูขุมขนส่งตรงไปยังผีเปรตไม่มีวินาทีใดออกนอกลุ่นอกทางพลังจิตทั้งหมดทุกคาถาอันกระดกลิ้นขึ้นลงมุ่งตรงส่งตรงหมายมั่นปั้นมือฉุดกระชากลากจูงก็ได้ขออย่างเดียวอย่างเดียวจริงๆไม่ได้ทะเลทลายไปเป็นอย่างอื่นแต่ความเงียบของป่าช้าทิ้งร้างก็ยังคงเป็นความเงียบของป่าช้าทิ้งร้างแม้แต่แมวสักตัวก็ไม่มาเดินสะบัดก้นให้เห็น และแล้วเวลาอันยาวนานก็ล่วงผ่านพ้นจากไปยังคงไม่มีแมวสักตัวมาสะบัดก้นให้เห็นโอ้นั่นแน่มีใครเห็นแถบสีแดงตรงปลายขอบฟ้าหรือยังหมอผีมาเพื่อเงินดังนั้นหมอผีคิดแต่เรื่องเงินไม่มีเรื่องอื่นมาร่วมแจมหรือสอดแทรกแม้แต่น้อย จรรยาบรรณค้ำคออยู่ทำให้พูดความในใจกับลูกค้าไม่ได้ว่าตูจะเอาเงินที่ไหนเป็นค่ารถกลับบ้านวะดวงอาทิตย์ขึ้นให้เห็นคาต้าเป็นวันที่สามปัญหาใหญ่ต้องตัดสินใจทีมไฟจะยอมอยู่ต่อโดยไม่เปิดไฟสักหลอดโดยไม่ได้ทำงานเลยหรือทีมกล้องจะยอมอยู่ต่อโดยไม่มีอะไรให้ถ่ายนอกจากความเงียบของป่าช้าทิ้งร้างอย่างนั้นหรือบรรยากาศชักจะงี่เง่าปัญญาอ่อนยังไงก็ไม่รู้ไม่ต้องใช้จิตวิทยาขั้นสูงมาโน้มน้าวว่าไหนๆก็ชิบหายไปสองแสนแล้วชิบหายแสนที่สามไม่มีทางเลือกเป็นอย่าง อื่นทุกคนทุกชีวิตมาเพื่อเงินเพื่อเงินทุกคนทุกชีวิตก็เลยอยู่ต่อทุกชีวิตมองโลกในแง่ดีอุปกรณ์ไม่ใช้งานไม่สึกหรอแต่ได้เงินสดทุกเช้าเออคิดว่ามาพักร้อนมาตากอากาศก็แล้วกันมองโลกในแง่ดีอีกครั้งค่าเช่ายังเท่าเดิมไม่ลดหย่อนข้ออ้างไม่ใช้งานใช้ไม่ได้มิตรภาพต้องตัดขาดแยกออกจากธุรกิจด้วยว่าคนละเรื่องกันหายนะของคนคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องทีมกล้องทีมไฟต้องมารับรู้โรงแรมยังเป็นโรงแรมเดิมอาหารการกินก็ยังกินทิ้งกินขว้างเหมือนเดิม มันมนุษย์โง่โง่โง่คนนี้จะทนหายนะไปได้กี่วันถ้าการฆ่าคนไม่ผิดกฎหมายตอนนี้ผู้จัดการฝ่ายการตลาดก็กำลังกินต้มยำคนนำทางกระดูกหิ้วกลับบ้านเอาไปทำด้ามแปรงขัดโถส้วม หัวกะโหลกตั้งในห้องรับแขกใช้แทนกระโถนผู้จัดการฝ่ายการตลาดดิ้นรนด้วยตัวเองผู้ใหญ่บ้านสถานที่เกิดเหตุต้องมารับฟังปัญหาแล้วตีนั่งนั่งพูดไม่ออกบอกไม่ถูกปัญหานี้หนึ่งช่วยชีวิตมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นผู้ใหญ่บ้านต้องไปช่วยพูดกับเปรตต่อให้ความร่วมมือในการถ่ายทำแล้วผู้ใหญ่บ้านก็มาถึงวิสัชนาของปุจฉานี้พูดอยู่ในใจไม่ให้เสียงเล็ดออกว่า ถ้าทำได้ตูไม่เป็นแค่ผู้ใหญ่บ้านหรอกตูเป็นรัฐมนตรีลักลอบเซ็นสัมปทานผูกขาดตัดตอนโทรศัพท์มือถือไปแล้วความเดือดร้อนแผ่กระจายไปยังเจ้าอาวาสวัดอยู่ในอาณาบริเวณร่วมกับสถานที่เกิดเหตุโปรดเข้าใจด้วยว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นวัดร้างไม่อย่างนั้นไม่เรียกว่าป่าช้าทิ้งร้าง คำตอบหลวงตาฝ่ายทางธรรม โยมมาหากินกับผีไม่คิดว่ามันบาปหรือไง มันบาปกันตรงไหนละหลวงตาแค่เอากล้องมาถ่ายไม่มีใครเจ็บปวด ถ้ามีคนมาถ่ายโยมตอนโยมเป็นนักโทษโดนขังอยู่ในคุกโยมรู้สึกอย่างไงมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กล้องอย่างนั้นหรือถ้าเป็นตัวโยมคงวิ่งหนีกล้องมากกว่า ก่อนจะมาวัดเพิ่งจะจ่ายเงินให้ทีมกล้องทีมไฟไม่อย่างนั้นยกทุกอย่างกลับกรุงเทพไปหมดแล้วจะไม่จ่ายเงินเพื่อจ้างให้ทุกคนอยู่ต่อจนถึงพรุ่งนี้เช้าจะเป็นไปได้ยังไงยังไงยังไงเจ้าของบริษัทก็ต้องขับรถมาหาตนที่นี่แน่แน่เงินแสนที่สามชิบหายไปหมดแล้วนาทีนี้ใช่ นาทีนี้เลยความไม่รับผิดชอบทางโลกสละชีวิตทางโลกบวชเป็นพระเอาผ้ากาสาวพักมาห่อตัวไว้บวชให้ใครต่อใครเรียกว่าหลวงพี่แล้วไปเอาเงินกรมการศาสนามากำกับหนังฉายโรงเรื่องกองทัพธรรมขายโครงการหนังด้วยคำว่าธรรมกู้โลกโอ้เส้นทางแห่งการเป็นผู้กำกับหนังฉายโรงใช้ธรรมะนำทางหน้าจะเป็นไปได้ทางเดียวในยามนี้